ไปส่งหลานแล้วก็แวะซื้อของ <laughs> ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว ขนมจีนไว้ตำซั่ว มื้อละ 2 กิโล บ่ทันได้จัดของขึ้นตู้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปจกข้าวใส่ถุงก่อน ยามมื้อเช้ากะนี่เด้อ สิเงียบๆ อยู่ ก็สิได้ขายช่วงบ่าย ช่วงเที่ยง ผักบุ้งยอดงามงามพี่น้องนะ จกข้าวใส่ถุงกันจ้ะ ช่วงเช้าก็สิเงียบๆ แหน่ เพราะว่าสุคนสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ โอ้ย แต่ต่างคนต่างออก ต่างคนต่างไปทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย โอ้ย สุคนสุฟ้าว ข้อยก็ฟ้าวคือกันล่ะ <laughs> เอ้า อยู่ไสล่ะ โอ้ ตาย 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 ฟ้าวคือกัน ฟ้าวหาฟ้าวเฮ็ดไปคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย อยากได้หยังข้อยก็เฮ็ดเอา ขายของไปนำ ข้อยไปพ้อของกุ้งของเก่า อันใดเขาถิ่มมันพอขายได้ข้อยก็เก็บ ลังกระดอกลังกระดาษข้อยมาเก็บไว้ถ้าขาย เฮ็ดเอาเบิดอะพี่น้อง เล่มเขาในหัว เอ้า ถุงใส่ ถุงจกข้าว เทข้าวครับ นั่งท่านี่แหละพี่น้อง มาฮอดบ้านกะมานึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็ไปเอาผ้าเอาหยังที่คลุมของไว้นะพี่น้อง เอาออก ตุ้มไว้ก่อน ตุ้มเจ้าไว้ก่อน แล้วก็สิมาจกข้าว ฟ้าวๆ พี่น้อง ฟ้าวเฮ็ด คันว่างแน่ข้อยก็สิไปคัดของเก่านำ มันเป็นเงินน่ะพี่น้อง มันเป็นเงินข้อยก็ต้องเฮ็ดเอา คัดของเก่ามันเป็นเงินไหมพี่น้อง มันเป็นเม็ดเงินขึ้นมาเลย ถึงมันจะน้อยมันก็เป็นเงินนะพี่น้อง ขายของไปนำ คันว่างก็ไปคัดเลือกของเก่าไว้ขาย เก็บของเก่าไปขายนำก็คือลังบอกลังเบียร์ลังกระดาษ หนังสือเก่ากงเก่าๆ ขวดกระป๋องกระแป๋งกาแฟ <coughs> ขวดเหล้าขวดเบียร์ที่เขากินแล้ว ซุมเขาถิ่มเขาก็ถิ่มเนาะพี่น้อง ซุมมาเก็บก็มี ข้อยก็ว่ามันเป็นเงินเนาะ ข้อยก็เก็บ ก็เก็บเอา เฮ็ดเอา ก็ได้ขายล่ะพี่น้อง ค่ากับข้าวกับน้ำ <coughs> ค่าข้าวต้มขนม เฮาอยากหยัง เฮาอยากกินหยัง เฮาอยากได้หยัง ถึงมันสิบ่ได้ว่าราคาแพงเนาะ นี่ของเก่าก็ถืกพี่น้อง ลง ของเก่าก็ลง เฮ็ดเอาซุอย่างว่าแต่เป็นเม็ดเงิน บ่ได้ไปลักขโมยไผ ว่าแต่เป็นเงิน เฮ็ดเอาเบิด อันใดมันเป็นเงินเป็นคำ เฮ็ดเอา หาเอา เสียงผู้ใดย่างจวดๆ อยู่หน้าบ้าน บ่ทันได้เรียบร้อยเด้อจ้า บ่ทันได้เปิดขายอยู่ แต่ว่าเตรียมของอยู่จ้ะ ของก็เอาลงไป ซื้อมาแล้วก็บ่ทันได้จัดลงใส่ตู้ใส่หยังดีดอก วางไว้เทิงโต๊ะหน้าบ้าน ขึ้นมาจกข้าวก่อน ขึ้นมาจกข้าวใส่ถุงก่อนเนาะ ฟ้าวเฮ็ด มันมีคนมาซื้อก็เฮาก็ได้ขาย มื้อนี้มีลมเด้พี่น้อง ลม คันแม่นบ้านเฮาก็สิเห็ดอบ เห็ดบดออก ลมเย็นลมหนาวจักหน่อย เห็ดบดออก เห็ดบดนี่คือหยัง เด็กน้อยรุ่นใหม่บ่ฮู้เนาะ เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้าง เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ฟ้าวจกข้าวคือเก่า มุมเก่ามุมเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มุมเก่ามุมเดิม พี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เบิ่งให้กันแหน่ เบิ่งกัน แลกัน จักสิไปไส <laughs> ไปตลาดก็สิถ่ายแต่ตลาดมาให้เบิ่งซุมื้อหลายก็ย้านเขาเจ้าเบื่อ บัดนี้ก็มานั่งจกข้าว เขาเจ้าก็สิเบื่ออีกเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะ เท่านี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ